สวัสดีครับทุกคน เคยลองจินตนาการดูไหมครับว่าโลกดิจิทัลที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่นั้น มันกว้างใหญ่และลึกซึ้งแค่ไหน ลองหลับตาแล้วนึกภาพมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่แทนที่จะเป็นน้ำกลับเต็มไปด้วยข้อมูล คลิปวิดีโอ สตรีมมิ่ง และคอนเทนต์ที่ไหลบ่าเข้ามาในชีวิตเราทุกวินาที วันนี้ผมมีตัวเลขที่อาจจะทำให้คุณต้องอึ้ง ทึ่ง และอาจจะรู้สึกเสียวสันหลังไปพร้อม ๆ กัน นั่นคือ แปดสิบจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านคลิปครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด แปดสิบจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านคลิป นี่คือจำนวนคลิปวิดีโอ TikTok ที่ถูกรับชมไปแล้วทั่วโลก นับเป็นตัวเลขที่มหาศาลจนแทบไม่น่าเชื่อ จนเราต้องมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วตัวเลขที่น่าตกใจขนาดนี้ มันหมายความว่าอะไรกับพวกเราทุกคน มันแย่งเวลาชีวิตของเราไปเท่าไหร่กันแล้ว นี่ไม่ใช่แค่สถิติตัวเลขที่เอาไว้อวดอ้างความสำเร็จของแพลตฟอร์ม แต่เป็นสัญญาณเตือนที่ดังขึ้นเรื่อยๆว่า ชีวิตของเรากำลังถูกเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และวันนี้เราจะมาเจาะลึกไปในโลกของ TikTok ที่กำลังกลืนกินเวลาและความสนใจของเราไปทีละน้อยๆ แบบไม่รู้ตัว ที่มาของตัวเลข แปดสิบจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงพลังอำนาจ และการเติบโตแบบก้าวกระโดดของ TikTok ที่เปลี่ยนจากแอปพลิเคชันสำหรับวัยรุ่น มาเป็นแพลตฟอร์มที่ครอบคลุมทุกเพศทุกวัยทั่วโลก ด้วยผู้ใช้งานกว่าพันล้านคนในแต่ละเดือน พวกเขากำลังสร้างปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์สื่อดิจิทัล คลิปสั้นๆ ที่กินเวลาเพียงไม่กี่วินาที ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคนจำนวนมหาศาล จนแทบจะกลืนกินช่วงเวลาว่างของเราไปจนสิ้นสิ้น ไม่ว่าจะเป็นตอนกินข้าว ตอนเข้าห้องน้ำ หรือแม้แต่ก่อนนอน หลายคนอดใจไม่ได้ที่จะไถหน้าจอไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัวว่าเวลาได้ผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว หากลองคำนวณง่ายๆ ให้เห็นภาพ ถ้าแต่ละคลิปมีเวลาเฉลี่ยแค่ สิบห้า วินาที การรับชม แปดสิบจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านคลิป หมายถึงเวลาทั้งหมดที่ถูกใช้ไปกับการดู TikTok ทั่วโลกนั้น มันมหาศาลเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ลองนึกภาพดูสิครับว่า ถ้าเราเอาเวลาทั้งหมดที่คนทั้งโลกใช้ไปกับการดู TikTok มาต่อกันเป็นเส้นตรง มันจะยาวนานแค่ไหน มันอาจจะเท่ากับหลายสิบล้านปีของชีวิตมนุษย์เลยทีเดียว นี่คือเวลาที่ถูกดึงออกไปจากชีวิตจริง จากการพูดคุยกับคนรอบข้าง จากการได้ออกไปสัมผัสธรรมชาติ หรือแม้แต่การอดิเรกที่เราเคยรัก และคำถามสำคัญคือ แล้วใครบ้างแหละที่เป็นส่วนหนึ่งของตัวเลขที่น่าตกใจขนาดนี้ คำตอบคือพวกเราทุกคนนี่แหละครับ โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ TikTok ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้ชาติใดในโลก ในบ้านเราเองจากรายงานการใช้งานอินเทอร์เน็ตของคนไทย พบว่า TikTok เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่มีอัตราการเติบโตสูงที่สุด และมีผู้ใช้งานที่ Active เป็นจำนวนมาก ลองสังเกตคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมชั้นเรียน หรือแม้แต่คนในครอบครัว หลายคนใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันไปกับการดู TikTok บางคนตื่นเช้ามาก็เปิดดู บางคนพักเที่ยงก็ไถฟีด บางคนกลับบ้านมาก็ติดหน้าจอต่อเนื่องไปจนถึงดึกดื่น แหล่งข่าวหลายสำนักรายงานตรงกันว่า คนไทยใช้เวลาเฉลี่ยบน TikTok ต่อวัน สูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่แค่การดูเพื่อความบันเทิง แต่มันคือส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป และมันกำลังส่งผลกระทบที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด ทั้งต่อการทำงาน การเรียน และความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วย แล้วอะไรกันล่ะที่ทำให้ TikTok มีแรงดึงดูดมหาศาลขนาดนี้ คำตอบอยู่ในอัลกอริทึมอัจฉริยะที่ถูกออกแบบมาเพื่อเข้าใจคุณได้ดีกว่าใครๆ เมื่อคุณดูคลิปใดคลิปหนึ่งจนจบ ระบบจะเรียนรู้ว่าคุณชอบอะไร ไม่ชอบอะไร และจะนำเสนอคลิปที่ตรงใจคุณแบบไร้ที่ติ คุณไถไปกี่คลิป มันก็ยิ่งฉลาดขึ้นเรื่อยๆ เปรียบเสมือนมีเพื่อนสนิทที่คอยป้อนสิ่งที่คุณอยากดูอยากรู้เข้ามาให้ตลอดเวลา บวกกับการเป็นวิดีโอสั้นๆ ที่จบเร็ว ไม่ต้องใช้ความพยายามในการรับชมมากนักทำให้เราสามารถเสพคอนเทนต์ได้หลายสิบหรือหลายร้อยคลิปในเวลาไม่นาน และกลไกของสมองที่หลั่งสารโดพามีนออกมาทุกครั้ง ที่เราเห็นสิ่งที่น่าสนใจ หรือได้รับความบันเทิงเล็กๆ น้อยๆ ก็ยิ่งทำให้เราติดอยู่ในวงจรการไถฟีดแบบไม่มีที่สิ้นสุด มันคือกับดักทางจิตวิทยาที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแยบยล การได้เห็นคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่ไม่ซ้ำกันอยู่ตลอดเวลาทำให้เราไม่เคยรู้สึกเบื่อหน่าย มันเหมือนการที่เรากำลังค้นหาสมบัติที่ไม่มีวันหมดสิ้น ทุกครั้งที่ไถหน้าจอ เราคาดหวังว่าจะได้เจออะไรที่ตลก สนุก เศร้า หรือน่าสนใจ และเมื่อเจอเราก็จะได้รับรางวัลเป็นสารแห่งความสุข และอยากที่จะไถไปเรื่อยๆ เพื่อรับรางวัลชิ้นต่อไป วงจรนี้ทำให้เราเสียเวลาไปโดยไม่รู้ตัว บางคนตั้งใจจะดูแค่ ห้า นาที แต่ผ่านเป็นชั่วโมงก็ยังไม่ได้วางโทรศัพท์ การควบคุมตัวเองจึงเป็นเรื่องที่ยากมาก เมื่อมีอัลกอริทึมระดับโลกคอยกระตุ้นให้เราติดหนึบอยู่กับหน้าจอ ผลกระทบแรกที่เห็นได้ชัดคือ สมาธิที่สั้นลง เมื่อเราคุ้นชินกับการเสพคอนเทนต์สั้น ๆ ที่จบเร็ว สมองของเราก็จะปรับตัวทำให้เรามีแนวโน้มที่จะเบื่อหน่ายกับอะไรที่ต้องใช้เวลาและความอดทนนานๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเล่มหนา ดูหนังยาวๆ การทำงานที่ต้องใช้สมาธิจดจ่อ หรือแม้แต่การสนทนาในชีวิตจริง หลายคนรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานเหมือนเมื่อก่อน แค่ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็รู้สึกกระสับกระส่าย อยากจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแล้ว สิ่งนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการเรียนรู้ การทำงาน และความสามารถในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนของเราในระยะยาว ไม่ใช่แค่เรื่องสมาธิ แต่ยังรวมถึงสุขภาพจิต และคุณภาพความสัมพันธ์ของเราด้วยครับ การที่เราใช้เวลาอยู่กับโลกดิจิทัลมากเกินไปทำให้เราขาดการเชื่อมโยงกับโลกแห่งความเป็นจริง หลายคนรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น แม้จะอยู่ในห้องที่มีคนพลุกพล่าน เพราะทุกคนต่างก้มหน้าอยู่กับโลกส่วนตัวในมือถือ ความสัมพันธ์ในครอบครัวและเพื่อนฝูงก็ได้รับผลกระทบ การสนทนาที่ลึกซึ้งน้อยลง การมีปฏิสัมพันธ์แบบตัวต่อตัวที่ลดลง อาจนำไปสู่ปัญหาความเข้าใจผิด และความเหินห่างได้ง่ายขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่า TikTok จะมีแต่ด้านลบเสมอไปนะครับ อีกมุมหนึ่งมันก็สร้างโอกาสมหาศาลให้กับผู้คนมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจของผู้สร้างสรรค์ หรือ Creator Economy ที่กำลังเฟื่องฟูบนแพลตฟอร์มนี้ หลายคนกลายเป็นคนดัง มีรายได้จากการทำคลิป ได้แสดงความสามารถ ได้สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น และยังเป็นช่องทางให้ธุรกิจขนาดเล็ก สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล TikTok ได้สร้างงานและโอกาสใหม่ๆ ให้กับคนจำนวนมาก และยังเป็นแหล่งรวมความบันเทิงที่หลากหลาย ตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนในทุกมิติ แต่มันก็เหมือนเหรียญสองด้าน เราต้องเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากมัน โดยไม่ปล่อยให้มันมาควบคุมชีวิตเราจนเกินไปครับ แนวทางในอนาคต แพลตฟอร์มวิดีโอสั้นจะยังคงครองความนิยมอย่างต่อเนื่อง และอาจจะฝังรากลึกในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆ มีการคาดการณ์ว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็จะปรับตัวเพื่อแข่งขันในตลาดนี้มากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมีรูปแบบคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น หรือแม้แต่การผสานรวมกับเทคโนโลยี เอ อาร์ วี อาร์ ที่ทำให้ประสบการณ์การรับชมสมจริงยิ่งกว่าเดิม แต่สิ่งสำคัญคือ เราจะยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายเรื่องการจัดการเวลา และการรักษาสมดุลระหว่างโลกออนไลน์และออฟไลน์ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง การทำความเข้าใจผลกระทบเหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ดีขึ้น และไม่ตกเป็นเหยื่อของการเสพติดโดยไม่รู้ตัว จากตัวเลข แปดสิบจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านคลิป และผลกระทบที่เราได้พูดกันมาทั้งหมด คงถึงเวลาที่เราต้องกลับมาทบทวนการใช้ชีวิตของเราอีกครั้งแล้วครับ มันไม่ใช่เรื่องของการเลิกใช้ TikTok หรือเลิกเล่นโซเชียลมีเดียไปเลย แต่มันคือเรื่องของการตระหนักรู้และจัดการเวลาของเราให้มีประสิทธิภาพต่างหากครับ เพราะเวลาคือสิ่งมีค่าที่สุดที่เรามี และเมื่อมันหมดไปแล้ว เราไม่สามารถเรียกมันกลับคืนมาได้ สิ่งที่เราทำได้คือการหาวิธีที่จะใช้มันอย่างชาญฉลาดที่สุด ลองถามตัวเองว่า ฉันกำลังใช้เวลาไปกับอะไร และมันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า การตั้งคำถามเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับ แนวทางแก้ไขเริ่มต้นที่ตัวเราง่ายๆเลยครับ ลองตั้งขีดจำกัดการใช้แอปพลิเคชันดู บางแอปพลิเคชันมีฟังก์ชันนี้ในตัว หรือเราสามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนบนโทรศัพท์ได้ เมื่อครบกำหนดแล้วก็พยายามวางมันลง ลองหาเวลาดิจิทัลดีท็อกซ์สั้นๆ ในแต่ละวัน หรือแต่ละสัปดาห์ เช่น ไม่ใช้โทรศัพท์ในช่วงเวลาอาหาร หรือก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง หันไปทำกิจกรรมอื่นที่ต้องใช้ปฏิสัมพันธ์กับคนจริง ๆ หรือใช้สมาธิอยู่กับสิ่งตรงหน้า เช่น อ่านหนังสือ เล่นกีฬา ทำงานอดิเรก หรือแม้แต่พูดคุยกับคนในครอบครัว การทำเช่นนี้จะช่วยให้สมองของเราได้พักผ่อน และได้กลับมาเชื่อมโยงกับโลกแห่งความเป็นจริงอีกครั้ง ท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่สมดุลครับ การที่เราได้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูล ความบันเทิง และการเชื่อมโยงกับผู้คนทั่วโลกผ่านแพลตฟอร์มอย่าง TikTok เป็นเรื่องที่ดี แต่การที่เราปล่อยให้มันมาควบคุมเวลาและชีวิตเราจนเกินไป อาจทำให้เราพลาดสิ่งสำคัญอื่น ๆ ไป ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง ความสุขจากความสัมพันธ์ที่แท้จริง หรือช่วงเวลาอันมีค่าในการใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง ลองกลับไปทบทวนดูนะครับว่า วันนี้ TikTok แย่งเวลาชีวิตของคุณไปเท่าไหร่แล้ว และคุณพร้อมที่จะทวงเวลาเหล่านั้นกลับคืนมาหรือยัง เพื่อชีวิตที่ดีกว่า มีความสุขกว่า และสมดุลกว่าเดิมครับ หวังว่าเรื่องราวของ แปดสิบจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านคลิป TikTok ในวันนี้ จะทำให้ทุกคนได้ฉุกคิด และมองเห็นภาพรวมของผลกระทบที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกเรานะครับ เพราะการตระหนักรู้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเสมอ ทุกวินาทีที่เราเลือกใช้กำหนดอนาคตของเรา จงเลือกให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับว่า คุณมีวิธีบริหารจัดการเวลาบนโซเชียลมีเดียยังไงบ้าง และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ในครั้งหน้า ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป